สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป สาม นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องใหม่กันนะคะ ซึ่งคุณครูจะขออนุญาตเน้น ในหลักภาษาก่อนนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงค่ะ คำพ้องรูปพ้องเสียงคืออะไรแตกต่างกันยังไง ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะขออนุญาตสอนเด็กๆสักหน่อยนะคะ แล้วเราค่อยไปทำแบบฝึกหัดกันเลยอ่ะมาดูคำพ้องรูปค่ะเด็กๆ คำพ้องรูปนะคะก็คือ อ่าคำที่เขียนเหมือนกัน อ่าเขียนเหมือนกันนะคะ แต่อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายแตกต่างกันอ่ะจำง่ายๆคือเขียนเหมือนกัน อ่านต่างกัน ความหมายก็ต่างกัน มันเป็นยังไง อธิบายยังไม่เข้าใจเราไปดูตัวอย่างนะคะอ่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างคำพ้องรูป เด็กๆเห็นคำนี้ค่ะ กรออีกรีนะคะ แต่กรออีกีคำนี้จะอ่านได้สองแบบ ก็คือแบบที่หนึ่ง กรีนะคะ กรีในที่นี้ ย่อมาจากกรีธานะคะ เป็นคำที่ใช้ในบทกลอนนะคะ หรือตัวที่สองอ่านได้แบบนี้ค่ะ อ่านว่ากะรี กะรีในที่นี้หมายความว่าช้างนะคะ เป็นคำเฉพาะที่ใช้ในหนังสือค่ะ นี่คือเขาเรียกว่าคำพ้องรูปนะคะ ก็คือ รูปเหมือนกันเลยอ่าเขียนเหมือนกันเลย แต่เวลาอ่านออกเสียงอ่าน ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ อ่านได้สองแบบนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ตัวอย่างคำต่อไปคำนี้ค่ะ สอเอเสลออาลา อ่านว่าอะไร รูปเหมือนกันแต่อ่านได้สองแบบ แบบที่หนึ่งอ่านว่าเสลาค่ะ เสลาแปลว่าหินนะคะอ่ะแบบอ่า คำที่สองค่ะ อ่านว่าสลา นะคะสลาหมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ใบมีขนดอกสีขาว ออกเป็นช่อใหญ่ตามปลายกิ่งนะคะอ่าเห็นไหมเขียนเหมือนกันแต่อ่านได้ สองแบบนะคะ นี่คือคำพ้องรูป ตัวอย่างต่อไปค่ะ พอเอเพลออาลา อ่านว่ายังไง อ่านได้สองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งเพลา เพลาหมายถึงการคราวนะคะ แบบที่สองค่ะ อ่านว่าเพลา พอลอเอาเพลานะคะ หมายถึงแกนสำหรับสอดในดุมรถหรือดุมเกวียน แกนสำหรับให้ล้อหรือว่าใบจักรหมุนนั่นเองนะคะ รูปเหมือนกันแต่อ่านได้ สองแบบอ่านต่างกันอ่ะตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ ปรไม่หันอากาศกอปรัก คำที่หนึ่งอ่านได้ว่าปรัก ปรักในที่นี้หมายถึงเงิน ส่วนคำที่สองอ่ะส่วนแบบที่สองนะคะ จะอ่านได้ว่าปรัก ปออะปะหอรออะกอรักอ่ะปรักในที่นี้หมายถึงหัก ปรักหักพังนะคะชำรุดทรุดโทรมนั่นเองนะคะอ่านี่คือตัวอย่างคำพ้องรูปนะคะ เด็กๆจำง่ายๆคำพ้องรูป รูปก็คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกัน แต่อ่านไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำพ้องเสียงบ้าง คำพ้องเสียงคืออะไร คำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน อ่า อ่านเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน และมีความหมายต่างกันนั่นเองนะคะ อ่า จำง่ายๆ คำพ้องเสียงเสียงเหมือนกัน รูปไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกัน อ่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ อ่ะ ตัวอย่างในที่นี้ค่ะ คำว่ากันค่ะ กัน กันมีหลายคำเลยและมีหลายความหมาย กันที่หนึ่ง หมายถึงว่ากีดกัน บังห้าม กันที่สองตัวนี้หมายถึงระยะเวลาอันนานเหลือเกิน กันที่สามแปลว่าโกน แปลว่าตัด กันที่สี่แปลว่าหู กันที่ห้าแปลว่าคอ เด็กๆสังเกตดูนะคะ อ่านเหมือนกัน กัน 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 อ่านเหมือนกันเลย แต่เขียนรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย รูปร่างหน้าตาก็ไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะอ่ะสังเกตง่ายๆอ่ะคำต่อไปค่ะ โจทย์อ่ะโจทย์ในที่นี้ โจทย์ที่หนึ่ง จอโอทอโจทย์ยอยักษ์กลันใช่ไหมคะ หมายถึงคำถามในวิชาคณิตศาสตร์ โจทย์ตัวที่สองเขียนเหมือนกันแต่กอไก่กลัน หมายถึงผู้กล่าวหาผู้ฟ้องความในศาล โจทย์ตัวนี้จอโอสอฤาษีสะกด แปลว่าพูดกันเซ็งแซ่เล่าลือกันอื้ออึงนะคะะสังเกตง่ายๆ โจทย์ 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 เสียงออกเสียงเหมือนกันเลย รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงคะ เขียนเป็นยังไงไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะตัวอย่างต่อไปค่ะ บาทค่ะ บาทในที่นี้อ่าบาทที่หนึ่งบอาทอบาท แปลว่าตีน แปลว่าเงิน แปลว่าส่วนหนึ่งของคำประพันธ์นะคะ ได้หลายความหมาย ต่อไปบาทที่สองค่ะ บอาดอบาท ทำให้เกิดเป็นแผลนะคะ บาทที่สาม บอาตรอบาท แปลว่าภาชนะรับอาหารของพระภิกษุสามเณร และบาท อ่ะ บาทตัวนี้ บาทตัวที่สี่ บอาตอบาท แปลว่าตกนะคะ ตกไป ต่อไปอันสุดท้าย บอาสอสลาสะกด บอาสอบาท แปลว่าบ่วงนะคะ บาท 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 อ่า อ่านเหมือนกันหมดเลย รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ คำว่าจันค่ะ จันที่หนึ่ง จอไม้หันอากาศนอจัน หมายถึงชื่อต้นไม้นะคะ อ่ะ จันที่สองค่ะ จันไม้หันอากาศ อ่ะ ขอโทษค่ะ อ่ะ จอ จันที่สองนะคะ จันไม้หันอากาศนอหนู ทอทหารกรัน หมายถึงดวงเดือนค่ะ จันที่สามค่ะ จอไม้หันอากาศนอหนู ทอทหารนอหนูกรัน หมายถึงชื่อต้นไม้นะคะ หรือมีอีกหนึ่งจันค่ะ คุณครูเพิ่มเติมให้ที่เราเจอเป็นประจำเลย จันในที่นี้ก็คือวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะ อันนี้คุณครูเพิ่มเติมให้ อ่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ จัน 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 อ่านจันหมดเลย รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคำพ้องรูปพ้องเสียงนะคะ อ่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ จงเขียนคำอ่านของคำพ้องรูปต่อไปนี้ อ่ะ พ้องรูปก็คือ อ่ะ เด็กๆสังเกตรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน แต่อ่านไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่ง รถของคุณพ่อ อ่า อ่านว่าเพลานะคะ เพลาหัก ใน ในเพลาเย็น อ่า ในเพลาเย็นแบบนี้นะคะ เพลาก็คือเป็นส่วนประกอบหนึ่งของรถ ส่วนเพลาก็คือแบบวันเวลานะคะ เด็กๆก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ อ่ะ มีคำตรงไหนเหมือนกันเอ่ย ตรงนี้ อ่า พี่นำจอกแหน อ่า อ่ะ คุณครูจะขอเอาแค่คำว่าแหนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เหมือนกัน แหน อ่า แหน คุณครูจะขออนุญาตใส่จุดตรงนี้ อ่า ใส่จุดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าคำอ่านเนี่ยออกเสียงควบกล้ำ ก็หอนอเอแหนนะคะ มาใส่ตู้ปลาที่แสนจะหวง หวงแหนไหมลูก อ่า ไม่ใช่นะคะ ก็ต้องหวงแหนแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ คำว่า ตึ๊บตึ๊บ ผสมด้วยตึ๊บตึ๊บอะ อ่า ตรงนี้เหมือนกัน คำว่าสะอาสอรออะสะ ประสมด้วยสระอะ อ่า อันนี้คำว่าสระอะนะคะ สะ สระอะ อ่า ต่อไปข้อสี่ค่ะ ต้น จิ๊บปิ๊บ ขึ้นอยู่ข้างกับตรงนี้ อ่า ต้น สลา อ่ะ เดี๋ยวแป๊บ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ต้นสลา ขึ้นอยู่ข้างๆกับ เสลานะคะ อ่ะ ข้อต่อไป น้องวาดภาพปลา อ่า ตรงนี้ ไว้ที่ว่าว ตรงนี้ อ่ะ จะอ่านว่ายังไงดี ปลาปักกระเป้านะคะ อ่า ปลาปัก กะ เป้า ไว้ที่ว่าว ปักเป้า อ่า เด็กๆจำไว้นะคะ ปลาปักกระเป้า แล้วก็ว่าวปักเป้า อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะ หกกับเจ็ด อ่า เหมือนกันเลย ครูขออนุญาตเลื่อนนะคะ กรี อ่า กรี อ่านว่ากรีนะคะ แปลว่าส่วนของกุ้ง ส่วนแหลมๆของกุ้งนะคะ ที่ยาวออกมา กรีของกุ้งยาวและแหลมมาก อ่า ข้อเจ็ดค่ะ กะรีนะคะ กะรีแปลว่าช้างนะคะ กะรี โขลงใหญ่อยู่ในป่าลึก อ่า ข้อแปดค่ะ คุณแม่ซื้อกำไล ติ๊บ กับข้อเก้าเหมือนกันเลย คุณแม่ซื้อกำไลปรักให้ฉันนะคะ แปลว่าเงินนะคะ ปรักแปลว่าเงิน ต่อไปข้อเก้า อยุธยามีซากปรักหักพัง อ่า ปรัก หักพังของโบราณสถานเป็นจำนวนมาก ต่อไปข้อสิบค่ะ พวกเราทำพิธีตรงนี้ กรรมให้กับทหารผู้ชีพเพื่อชาติ อ่ะ พวกเราทำพิธีพลีนะคะ พิธีพลีกรรม ให้กับทหารผู้พลีชีพเพื่อชาติ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ อ่า ถ้าคุณครูไปเร็วไปเด็กๆก็หยุดสต็อปเขียนก่อนนะคะ อ่ะ หน้าต่อไปค่ะ อ่า ตรงนี้เป็นคำพ้องเสียงนะคะ จะมีคำกำหนดให้แล้วนำมาเติมให้ตรงกับความหมาย ออกเสียงเหมือนกันแต่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ มันจะมีตรงนี้ให้เด็กๆเติมนะคะ คุณพ่ออ่านข่าวเรื่องการลดค่าเงินบาทเติมตัวนี้นะคะ เป็นการฆ่าเวลา อ่า เติมแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อสอง สุนัขเป็นสัตว์ สัตว์ตัวนี้ใช้วอแหวนกะลัน ที่มีความซื่อสัตย์ อ่า จำไว้นะคะ ถ้าเป็นสัตว์เนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตต้องวอแหวนกะลัน แต่ถ้าซื่อสัตย์ต้องเป็นยอยักษ์กะลันนะคะ อ่า เนี่ยเอาคำตรงข้างหลังมาเติมนะคะ เด็กๆ ต่อไปข้อสามค่ะ วันนี้อากาศดีมากเป็นโอกาส อ่า ใช้ตัวนี้ ที่จะได้ไปปลูกผักกาด อ๋อ กาดทั้งสามกาดเลย อ่า ข้อสี่ เจ้าหญิงถูก ถูกอะไรเอ่ย ถูกสาป อ่า สาปตัวนี้ใช้ปอปลานะคะ ให้ตัวเหม็นสาบ อ่า อันนี้ใช้บอใบไม้ ต่อไปข้อห้าค่ะ แม่ขับรถ หารถตัวนี้ แม่ขับรถกระบะไปซื้อสับปะรด ที่มีรสหวานฉ่ำมาขาย อ่า คุณครูจะเลื่อนไปเลยนะคะ ข้อหกค่ะ ทิศต่อ อ่า ทิศต่อ ก็คือคนเพิ่งสึกจากพระนะคะ เขาจะเรียกว่าทิศ ทิศต่อสึกจากพระมาเมื่อวานนี้และกำลังเดินทางไปทิศตะวันออก ใช้ตัวนี้ ก้อยรู้สึกสับสน เรื่องราคาสินค้าจึงโทรศัพท์ อ่า โทรศัพท์ ไปถามห้างสรรพสินค้า อ่า อ่ะ คุณครูเรียนเติมหนึ่งตัว ทางเข้าโรงเรียนอนุบาล ปลูกต้นบานชื่น คุณปู่ปลูกต้นดอกพุธ พุธตัวนี้ และพุทธรักษา เมื่อวันพุธ อ่า ข้อสิบค่ะ คุณพ่อกำลังเลือกสรร อ่า เลือกสรรใช้ตัวนี้ ของตกแต่งบ้านที่มีสีสันสวยงาม นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า หน้าต่อไปค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำอ่านคำที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้นะคะ อ่ะ มาดู ปลา ปลาปักเป้าหรือปักกระเป้าเอ่ย ปลาปักกระเป้านะคะ เติมลงไป อ่า ข้อสองค่ะ ครูสอนอ่าน สะหรือสระเอ่ย อ่านว่าสระนะคะ อ่ะ คำที่สาม มีการแข่งขัน ว่าวจุฬากับปักเป้านะคะ อ่า ถ้าว่าวเราจะเรียกว่าว่าวปักเป้า อ่า ข้อสี่ค่ะ เพลาหรือเพลา อ่านว่าเพลา ข้อห้าค่ะ ฉันสระผมทุกวัน อ่า สระผมทุกวันนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ อ่า จงเขียนคำพ้องเสียงต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ มาดูเขากำหนดคำว่าโจทย์ ต้องออกเสียงคำว่าโจทย์ แต่รูปร่างหน้าตาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ เรามาเติมเลย โจทย์เลขใช้ตัวนี้นะคะ โจทย์เลข โจทย์จำเลย โจทย์จันทร์ อ่า เติมแบบนี้เรียนมาแล้วตอนข้างต้นนะคะ ตักบาตร บิณฑบาต มีดบาตรนะคะ อ่า วันศุกร์ ความสุข ผาสุก มีความสุขนะคะ แพร่พันธุ์ แพร่พันธุ์มีสระอุนะคะ สัมพันธ์ ผิวพรรณ รถยนต์ รสชาติ รดน้ำ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ ใช่ไหมเอ่ย จงแต่งประโยคโดยใช้คำพ้องเสียงที่กำหนดให้ แล้วขีดคำเส้น แล้วขีดเส้นใต้คำพ้องเสียงนั้น อ่ะ มาดูข้อแรก เขากำหนดคำว่าพุทธ ดอเด็กสะกดกับพุทธตัวนี้ อ่ะ เราจะแต่งประโยคว่ายังไงดี ฉัน เก็บ ดอกพุธ อ่า ใช้ดอกพุธตัวนี้นะคะ และ พุทธ รักษา อ่า ตรงนี้จะดอกพุทธรักษานะคะ ไป วัด อ่า แบบนี้ก็ได้นะคะ คำไหนที่เรา อ่า ขีดเส้นใต้คำพ้องเสียงนั้นด้วยนะคะ อ่า คุณครูก็จะขีด เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ คุณครูเอาใหม่ คุณครูจะใช้ไฮไลท์ขีดนะคะ พุทธ กับพุทธตัวนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป ท่ากับท่า อ่ะ ครูจะยกตัวอย่าง ถ้าฉัน ตื่นเช้า ฉัน จะ เดิน ไป ท่าน้ำ อ่า ท่ากับท่านะคะ อ่า ท่าตัวนี้กับท่าตัวนี้ ต่อไป หน้ากับหน้า ยกตัวอย่างเด็ก คน นี้ หน้าตา น่ารัก อ่า อ่า หน้ากับหน้านะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ย่ากับย่า คุณย่า ไป ตัด หญ้า ที่หลังบ้าน อ่า อ่า ขีดเส้นใต้นะคะ ย่ากับย่า อ่า คำสุดท้ายค่ะ เสากับเสา วันเสาร์ พ่อไป ซื้อเสา มาสร้างบ้าน อ่า นี้ก็ได้ อ่า แบบนี้นะคะ อ่า ขีดเส้นใต้ เสากับเสา อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ สรุปนะคะ สรุปแผนผังคำพ้องนะคะ อ่า คำพ้องเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองอย่างคือคำพ้องรูป อ่า คำพ้องรูปแล้วก็คำพ้องเสียงนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูคำพ้องรูป คำพ้องรูปเนี่ยจะอ่านเป็นยังไงเอ่ย อ่านไม่เหมือนกัน อ่ะ คุณครูก็จะเติมไม่เหมือนกัน เขียนเหมือนกันนะคะ เขียนเหมือนกันเลย หน้าตาเหมือนกันเลย ความหมายก็ไม่เหมือนกัน อ่ะ คุณครูจะใช้คำว่าต่างกันนะคะ ความหมายไม่เหมือนกันต่างกันเลย อ่ะ ต่อไปมาดูคำพ้องเสียงค่ะ คำพ้องเสียงจะอ่านเหมือนกัน เหมือนพุทธกับพุทธใช่ไหมคะเด็กๆ เขียนไม่เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ดีกว่า คุณครูขอโทษค่ะ ใช้คำนี้ก็แล้วกัน อ่ะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ ใช้คำนี้ ใช้คำว่าต่างกันแล้วกัน คุณครูขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ ต่างกัน เขียนก็ต่างกัน ความหมายก็ต่างกัน อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำพ้องรูปพ้องเสียง ทีนี้คุณครูขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึง ไปที่หน้าแรกนะคะ คุณครูทำตรงนี้ผิดข้อสามค่ะเด็กๆ ข้อสามคำว่าสะเนี่ยคำอ่านก็จะต้องเขียนเป็นสออะสะแบบนี้ไม่มีรอเรือนะคะ คุณครูทำผิดขอโทษด้วยนะคะ อ่ะมาดู นี่คือแผนผังสรุปนะคะ ยังไงคุณครูก็ขอฝากเด็กๆกลับไปทบทวนเรื่องคำพ้องรูปแล้วก็พ้องเสียงด้วยนะคะสำหรับภาษาไทยนะคะก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ